ดีเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เห็น Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปิดปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวบวกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการทำ M and A นะคะ หรือการควบรวมกิจการในช่วงสุดท้ายของปีอีกกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นปริมาณการทำ M and A ที่ถือว่าน้อยกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เช่นบริษัท Nippon Steel นะคะ ก็มีการซื้อกิจการของ ยู เอส Steel ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ดีลในการทำ M and A นะคะ หลายดีลก็ยังคง pending ไปถึงปีหน้านะคะ ประกอบกับการเข้า ไอ พี โอ ของหลายกิจการนะคะ โดยเฉพาะในตัวต่างประเทศนะคะ ที่จะเข้า ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นสหรัฐ ทำให้เชื่อได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ จะมีสภาพคล่องเข้ามาเพิ่มเติม และดันให้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปจากนี้ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ยังคงเป็น bull trend นะคะ ปรับตัวบวกต่อเนื่อง เจ็ด สัปดาห์นะคะ โดยมีเพียง ยี่สิบ ครั้งที่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะเดียวกันค่ะ การปรับตัวบวก แปด สัปดาห์มีมากถึง สิบสอง ครั้งนะคะ โดยในสัปดาห์นี้ค่ะ ยังมีตัวเลขที่น่าจับตาก็คือ พี ซี อี ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ค่ะ และตลาดก็ให้ consensus ว่าจะเห็นการชะลอตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ NASDAQ ร้อยก็เลยปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หุ้นกลุ่ม Growth Stock ก็ถือว่ายังปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะ แม้ว่าเมื่อวานนี้ค่ะจะมีแรงขายตัวของบอนด์นะคะ ออกมาทั้งตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวนะคะ ทำให้ yield bond เนี่ยเร่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ปิดตลาดเนี่ย bond yield ก็ปรับตัวลดลงมานะคะ เพราะว่าก็ยังเห็น demand การเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ bond yield ค่ะ ทั้ง สิบ ปีแล้วก็ สอง ปีเนี่ยปรับตัวลดลงมาและยังคงเป็น bullish trend นะคะ โดย สิบ ปีค่ะยืนที่ประมาณ สามจุดเก้าสอง ส่วน สอง ปีค่ะยืนที่ประมาณ สี่จุดสี่สี่ ซึ่งตอนนี้ค่ะตลาดก็ให้น้ำหนักกับตัวของ bond yield สอง ปีนะคะ ที่จะชี้ว่า spread ส่วนต่างคือ gap ระหว่างตัวสั้นกับตัวยาวเนี่ยจะกว้างมากแค่ไหนนะคะ หลังจากที่นักวิเคราะห์เขาก็เชื่อว่า ten year ค่ะ จะยืนที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ซึ่ง yield ค่ะ bond yield นะคะก็จะเป็น leading indicator ที่สำคัญที่จะชี้ถึงทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะ ซึ่งไม่ว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ bullish ที่เป็น steepening หรือว่า bullish flattening นะคะ หุ้นกลุ่ม tech ก็ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ โดย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเทรดเดอร์ค่ะ เชื่อว่า bond yield ค่ะ อาจจะมีการกลับตัวนะคะ ปรับตัวเป็นบวกได้ในไตรมาสสี่ปีหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การปรับตัวลดลงของ bond yield ค่ะ กลายเป็น bullish trend นะคะ ทำให้ผลตอบแทนสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ปีนี้ค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวลดลงไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาค่ะ การอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ bond yield ที่ลดลงนะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ดีนะคะ รวมถึงทองคำด้วยนะคะ ซึ่งก็ทองคำตอนนี้ก็ยืนที่ประมาณ สองพันสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบสอง เหรียญ Brent ยืนที่ เจ็ดสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็น้ำมันได้ sentiment เชิงบวกจากการโจมตีเรือพาณิชย์นะคะในทะเลแดงค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะอาจจะยังคงต้องติดตามต่อไป แล้วก็ตลาดยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะคะสำหรับผลกระทบในวงกว้างที่อาจจะเกิด ผลกระทบต่อเงินเฟ้อค่ะ โดยหากมาดูใน swap rate นะคะ ก็จะพบว่าโอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม ถือว่ายังสูงนะคะ แล้วก็ตลาดยังคงซึมซับกับการปรับลดดอกเบี้ยที่มากถึง หก ครั้งจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยค่ะ ก็กดให้ yield ค่ะ ปรับตัวลดลงมาแล้วก็ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในอังกฤษนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สวนทางกับยุโรปนะคะ ที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่กรรมการใน อี ซี บี นะคะ เชื่อว่าความเป็นไปได้ที่จะปรับลดดอกเบี้ยของ อี ซี บี ในเดือนมีนาคมเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ โดยอัตราค่าจ้างค่ะ ในยูโรโซนเนี่ยยังคงเร่งตัวขึ้นนะคะ มาที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามที่ผ่านมา เท่ากับว่าเงินเฟ้อในยูโรโซนเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ในระดับสูงทั้งนี้ค่ะเชื่อว่า อี ซี บี ค่ะอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในปีหน้านะคะ ประมาณที่ สี่ ครั้งเพื่อพยุงให้เศรษฐกิจเนี่ยไม่เกิด recession นะคะ ส่วนทาง บี โอ อี ค่ะก็ซึมซับกับโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยมากถึง ห้า ครั้งนะคะ โดยมองประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะ หลังจากที่ก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ recession สูงมากที่สุดนะคะ ก็ประเด็นหลักๆก็มาจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ร้อนแรงแล้วก็ยาวนานนะคะ ส่วนตลาดหุ้นในเอเชียค่ะปรับตัวผสมผสานนะคะ โดยนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นวันนี้ค่ะ บี โอ เจ ค่ะอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเร่งรีบที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินนะคะ โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็อาจจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ตลาดกำลังดูสัญญาณที่จะยุติตัวของ yield curve Control นะคะ ภายในปีนี้ โดยน้ำหนักค่ะก็ให้มากขึ้นกับประเด็นนี้นะคะ ส่วนประเด็นการใช้นโยบายตึงตัวหรือขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคาดว่าจะจะเริ่มขึ้นในเมษายนปีหน้าค่ะ ส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ จากความกังวลเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ โดยมีบริษัท China South City Holding นะคะ ประกาศว่าอาจจะไม่สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้ครบกำหนดในวันพุธนะคะ ก็เพิ่มความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สำหรับบริษัทในกลุ่มอสังหาจีน เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็กดดันความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ โดยในปีนี้ค่ะ ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ยปรับตัวลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ายาวนานมากที่สุด แล้วก็ลดลงต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันสอง ด้วยค่ะ ส่วนเทรนด์การลงทุนในปีหน้านะคะสำหรับ ตลาดหุ้น emerging market นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เนื่องจากว่าสกุลเงินใน emerging market ค่ะ น่าจะได้ประโยชน์ในปีหน้าจากแนวโน้มของการลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะทำให้ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะ และเม็ดเงินก็จะไหลกลับเข้ามาสู่ emerging market ได้นะคะ โดยจากสถิติการปรับลดดอกเบี้ยล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะคะ จะพบว่าดัชนีบลูมเบิร์กดอลลาร์ค่ะ มีการปรับตัวลดลงมาทั้ง สอง ปีนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ โดยเราเริ่มเห็นสัญญาณของการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะคะ โดยทาง Invesco ดี บี ยู เอส Dollar Index Bullish Fund นะคะ ซึ่งเป็นสกุลกองทุนที่ถือสกุลเงินที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะ มูลค่า asset ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะคะ ก็เห็นสัญญาณการลดลงของดอลลาร์ต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ดังนั้นค่ะการอ่อนค่าของดอลลาร์ค่ะจะทำให้เงินทุนเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ emerging market ได้อีกครั้งในปีหน้าทำให้เราเชื่อว่า spread การเติบโตของตลาดหุ้นนะคะใน emerging market ที่ตอนนี้ถือว่า valuation เนี่ยค่อนข้างถูกนะคะ จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีสำหรับการลงทุนในปีหน้านั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ